สวัสดีจ้าพี่น้องฝนตกค่ะทุกคน
อืม เนี่ย
ฝนตก
มือฟ้ามือฝนนะ ไฟอันนี้กันกินเนาะ
พอละหิวหิวเดี๋ยวนี้
เมื่อเราจะกินใส่ระบาดที่นี่
หิวอันหิวกาแฟ
หรือว่าหิวเขา
<laughs> ไม่ได้หิวข้าว
ไปกินมาแล้วเนาะ
หิวกาแฟ
หิวกาแฟไม่รู้ปอนอนปอทอมอยู่ตรงไหนหรอครับ
ไม่มียังไม่ถึง
ให้พี่น้องเดินทางเป็นหมู่กันไปพี่น้องคนป้ากันนะเนาะ
ไปหาเลาะหาเที่ยวหาเที่ยวหาเลาะพี่น้องค่ะ
วันนี้ว่าจะพาไปเที่ยวเซ็นทรัลขอนแก่นนะพี่น้อง
มีตังค์อยู่เท่าไหร่
มีอยู่500
เที่ยวได้เที่ยวได้ 500ก็กินลูกชิ้นก็ได้
เที่ยวได้ เออไปกินลูกชิ้นเนาะ
ไปถึงเชียนท่านขอนแก่นเลยเยอะ
พี่น้องก็จะไล่ตานะแนวพัดน้ำฝนในเรื่องพี่น้องเพราะว่าฝนมันแห้ง โอ้โห ล้างรถพอดีเลย
พี่น้องไอ้โพดละ
ล้างรถพอดีเลยไปล้างมาก ของปี
คนบ่าวเพชร
สวัสดีครับ เป็นเพื่อนร่วมทางกันไปพี่น้องครับ
พ่ออย่าขับเร็วนะมองไม่เห็นเลยนี่อะไรเหยียบอะไรขนาดร้อยขนาดนั้น
70
แล้วนี่นั่นเห็นไหมน่ะ
เออใช่ มีรถอยู่ข้างหน้า
ระวังนะ
มันฝนตกแห้งใครดีนะ
แห้งอะไรเด้อพี่น้องเด้อ มีรถอยู่ข้างหน้าด้วย
แต่ว่าเขาเปิดไฟแต่ละขั้นมันก็เดียวเห็นกันนี่เนาะ นานาก็มีความสุขกันเลย
ได้เดินทางไปด้วย นอนอยู่นี่แหละ
ไปพี่น้องคนนอกมันก็ต้องมีธุระ แต่ที่พาไปหายืมเงินหรือไปยังก็แล้วแต่เด้อ บ่รัดไว้ก่อน
ยืมเบิดนั่นแหละให้ก็ยืมถ้ามี FC คนใดอันปล่อยเงินกู้ก็ให้ยืมหน่อยเด้ออยากยืมเงินแล้ว ให้ยืมแน่1,000 2,000 5,000
ไปก็นั่งง่วนจริงไปไปยืมเงิน
ขาแดงเรารู้จักคนอยู่นะเนี่ยเด้อ <laughs> เอ้ยพ่อช่างแม่มันเถอะเราไปเที่ยวกันนะวันนี้
แต่ว่าไฟมาขี่
ตกฝนตกเนาะ
ไปมาขี่รถที่ฝนตกแบบนี้นะ นึกว่ามันประหยัดน้ำมัน สว่างมันขี่แล้วมันอากาศมันสดชื่นไหมเขาไม่ต้องเปิดแอร์แบบว่าเกียร์หนึ่งกับพ่อมันเปิดเกียร์สองเกียร์สามนี่มันหนาวพูด แต่มันแดดจัดๆในต้องเกียร์สองเนี่ย อันนี้นะเกียร์หนึ่ง
ตัวมึงขี่พันขี่มอเตอร์ไซค์คันมักไง
โอ้บิ๊กไบค์
เราเก่งอันนี้เราขับ
สุดยอดกับว่าเปลี่ยนเนี่ยเลย มันเป็นชุดหนังเลยแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกอยู่
แล้วเราเคยเห็นหุ่งขับรถ
อันนี้ก็ สายตาเราดี แล้วคนนี้มันใส่ก้อนหินแค่หัวอะไรอันนี้มันก็ตกลง อ๋อพี่น้องคนทาง ไม่ได้เห็นอะไรเลย
เฮ้อ เฮ้อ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  ฝนตกอย่างแรง
เดินทางเป็นเพื่อนกันไปพี่น้องครับ โอเค เดี๋ยวไปฮอดหม่องงามสิพาไปเบิ่ง
หม่องใดล่ะน้องงามน่ะ มันสิเห็นหยังอยู่บ่ล่ะพี่น้องมัน โอ้ บัดนี้ฝนตกแท้ตกว่าง่ายมาอยู่ข้างหลังพี่น้องก็มาหน้ากระหมุนแม่อยู่ อุ๊ย อีหยัง พากันแวะเซเว่น พญาเพนหาร้านก้อยร้านลาบเด้อ
หาอยู่นี่ล่ะ
ถ้าเห็นแวะโลด ถ้าขึ้นชื่อว่ากันลาบอีหยังก็
ลาบยโส
เออ นั่นแหละของแท้โลด ถ้าลาบก้อยต้องยกให้ยโสธร
ใช่
ของแท้เลย ใจ มีหยังกินแหน่ ซื้อหยังมากิน นี่ก็ขนม ก็ขนม
มันไม่ได้กินมัน
บ่มีเงินซื้อบ่ได้เด้ อันนี้ไม่มีเงินซื้อไม่ได้นะเนี่ย ขอไม่ได้นะเนี่ย พี่น้องเอ้ยเนี่ย เงินกูเป็นเป้ๆ สมัยก่อนนะ ตอนนี้กูไม่มีแล้ว กูใช้หมดแล้ว <laughs> อิ๊ว สมัยก่อนเงินกูเป็นเป้ๆ นะ มึงมีเหมือนกูบ่ บ้านกู ที่กู 2 ไร่นู่น บ้านกูหลังเริ่ม มึงมีคือกูบ่ แต่ตอนนี้กูมีแต่หมอยกับหีกู จะเป็นอะไรล่ะทีนี้
เยอะหนีเขาเอิ้นหน้าท้องน้อย
เออ เป็นหยังไรฮะนี่ สูบ่ต้องมาเว้าประชดใส่กูดอก เออ แต่มันเป็นหยัง
หน้าท้องน้อยน้องเห็น
เออ
อยากให้อ้ายนั้นมาซอยน้อง
เออ ซอยเฮ็ดหยัง
ให้ลองเดาจะครั้งได้บ่
เออ ไหมเก่ง มึงมีคือกูบ่ อ้าว ก็มึงมาดูถูกกูเนาะ กูก็ว่าแบบนั้นแหละ เฮือนกับเฮือนสุสานเนาะ
รถกับรถปลูกผัก
รถกับรถปลูกผัก สิ่งก็คือโลงศพ บ้าน
เตี้ยขาสั่นๆ ไป
บ้านประตูก็ตรงอันตรงกัน
เออ
บางคนอื่นไปซื้อก็คือบ่ไปว่าให้เขาบัดเนี่ย
เจ้าของก็สูง
มึงอยู่กับเขาอยู่มันต่างกัน อ้าว คนมีเงินเนาะ คนมีเงินมันก็เฮ็ดหยังง่ายไปนั่นแหละ มันก็ต่างกันนะ คนมีเงิน คนบ่มีเงิน
เพิ่นไปทายเบิ่งว่าเฮาสิคิดฮอดบ่ว่าซั่น
กูสิไปคิดฮอดหาสแต็กยังบ่แม่นของกูล่ะ
ล้ำลึกให้ผู้บ่าวดูเพิ่นว่า
บ่คิดฮอดจักตี้ อันไหนที่ไม่ใช่ของกู กูไม่สนใจ
สิ่งที่กูสวรรค์สอนเนี่ยที่มีเงินให้ลูกกินข้าวเนาะ
สิ่งที่กูกำลังจะเดินทางตอนนี้นะ ความสุขของกูคือการเดินทางนะ ไปเรื่อยๆ จำแต่กะโหลกกูไว้โลดเด้อ ต่อให้มีบ้านหลังงามๆ อยู่แต่เฮือนกูก็บ่เอาดอก เบื่อ
มีมาแล้วกูก็รู้จักแล้วเนาะ กูก็ได้ครอบครองทั้ง 2-3 ปี กูก็รู้เบิดแล้วเนาะ
ดูถูกเฮาบ่ว่า พอเฮาดูถูกขึ้นเนี่ย เก็บมันไปเว้าอยู่ 10 ปี ยังพากันนำมาเว้า ด่าพ่อด่าแม่กู ด่าพี่ด่าน้องกูบ่ว่า แต่พอกูด่าโคตรด่าเหง้าขึ้นแล้วอดบ่ได้ ว่ากูนี่เฮ็ดยูทูบ 7 ปี 8 ปี ด่าแต่คน นี่มีการมาบอกกูได้ อย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อ แบบนี้เด้อ โอ้ย อีส้นตีน กูเฮ็ดสิด่ามึงหนักกว่าเดิมอีก อย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อ หาด่าเฮ็ดคลิปด่าพ่อด่าแม่คน อย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อ โอ้ย สูคือว่าสูเป็นเทวดาติเนอะ สูอุตส่าห์พากันนั่งแหกหีมา มาบอกกูแบบนี้หั้นนะ กูสิด่าเหง้าหนังหน้าหมาๆ สูละออกมาให้เบิดนะ บ่บอกเจ้าของอะ อย่าเฮ็ดจักเทื่อ อายพ่ออายแม่ อายลูกอายหลานมึงแน่ พ่อแม่มึงลูกหลานมึงกับผัวมึงน่ะฮู้จักอยู่บ่ มึงพากันมาหมาหมู่แบบนั้นหั่น สันดานหมาสูว่ามาแล้วกูสูน
มึงก็อย่าหาเฮ็ดเด้อ
มึงอย่าหาเฮ็ด มึงนั่น
อย่าหาเฮ็ดเด้อแบบนั้น เขาเอิ้นว่าฝูงหมาแบบนั้น
เออ มึงอย่าหาเฮ็ด อีส้นตีน นี่ร้านยังข้างหน้าเบิ่งดีๆ
โอ้
ร้านคาราโอเกะ
ติ โอ้ เป็นคาราโอเกะ เขาก็ร้องเพลงเลยเนี่ย
ร้องสิเป็นหยัง หาเฮ็ดหาทำ บอกตัวเองนำ
คันมักตีแล้วไปเป็นนักมวยพุ้นนะ มันจังได้เงิน ตีมวยได้แชมป์ได้เงินบ่
มันสิตีมวยพี่ยังมันบ่ได้เป็นมวยจังนี้ มันเป็นแต่มวยหยุมอ่ะ มันบ่เป็นมวยต่อยนะ
เขาเอิ้นว่ามวยหยังวะ
มวยหยุม
มวยหยุม คันว่าใส่คำว่ามวยวัดก็บ่แม่นเด้เนาะ
บ่แม่น อันนี้มันเล่นมวยหยุม มวยดึงหัวกันน่ะนะ อันเทิงเวทีนั่น สังเวียนน่ะ เขาบ่ได้เฮ็ดดึงหัวกันได้ เขาใส่หมัดพุ้น
แล้วก็โฆษณาชวนเชื่อว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ฝ่ายเดียวบัดนี้
เออ อีหูขี้ มีการมาบอกกูนะ อย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อ หาด่าคนว่าซั่น
เพิ่นว่าว่าเพิ่นตีเจ้าเกือบตายหมดเพิ่นบอก
เฮ้ย จังพอได้หน้ากูเขียวดำปื้อๆ เนาะ กูไปหาหมอพิเศษมาเลยหายไปในคืนเดียว บัดลูกถีบกูแบบบ่เอาออก ลูกกูดึงหัวลากแบบบ่เอาออก ย่านเสียฟอร์มบ่ คือบ่เอาออก หรือว่าถ่ายบ่ได้
บ่ ความจริงเจ้า ข้อยสิบอกเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ บอกพี่น้องนำแน่ มันคาแต่ตกใจมันบ่ได้ถ่าย ส่วนอันสาวผู้ดีเลิกก็แล่นไปถ่าย 100 เมตรนะ
สาวผู้ดีเลิกก็แล่นไปเอามือถือสิไปแจ้งตำรวจ
<laughs>
ว่าเขารังแกจุเพิ่น
เออ เพิ่นบ่ทันเหตุการณ์
บ่ทันเหตุการณ์
เพิ่น
ก็เลยได้แค่นั้นแหละ
โอ้ นั่นติ บ่แม่นเพิ่นกลับไปกลับมา เพิ่นบ่ได้คลิปตอนนี้ เพิ่นจะกลับมาเด้ เพิ่นอยากได้นะ
สาวผู้ดีเลิก
เออ
เลิกจนหีโกนน่ะ
เพิ่นบ่ได้คลิปตอนนี้พี่น้องเอ้ย ตอนตีกันบ่มีเนาะ แสดงว่าตอนตีกันเพิ่นบ่ได้
เขาเอิ้นนะอีหยังล่ะ ห หน้า หนังหน้าหมาๆ หนังหน้าเหี้ยๆ
ผู้ใดอยากเบิ่งตอนตีกันอยู่นำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้เพชร
มีข่อยได้ผู้เดียว
หนังหน้าเหี้ยๆ หนังหน้าหมาๆ ที่พ่อกับแม่มันให้มา บ่ภูมิใจ หาเงินไปเป็นขี้ข้าตั้งหลายปี เก็บเงินเฮ็ดนมเฮ็ดดัง โอ้ย อีสันดานมึงเอ้ย
แม่ บอกให้ข่อยแน่ คันผู้ใดอยากเบิ่งตอนตีกันนะ เว้ากันหลังไมค์
มึงมีเงินบ่มีเงิน กูเบิ่งจากสภาพมึงขับรถมาหากู กูก็รู้แล้ว อีสันดาน
อยู่นำเขา เขาบ่ได้เด้อพี่น้อง ตอนตีกัน ตอนตีกันนะอยู่กับข่อยนี่ เออ ตอนเด็ดๆ นะ
ลูกถีบก็อยู่กับกูนี่
<laughs>
รูปหนึ่งหัวมึงก็อยู่กับกูนี่ กูสิเว้าเบิดปี กูบ่ได้ย้านหนังหน้าสูจักดี แต่สูก็ยังโอหัง
กูก็ได้แค่เว้าซื่อๆ แต่มึงเอาคลิปกูไปลงเลย
ถ้ามึงแน่จริงมึงก็แจ้งความสิ มึงบ่ต้อง แต่มึงบ่บอกดอก กูบ่อยากแจ้ง แจ้งให้เพียง
ถ้ามึงแน่จริงมึงก็บอกชื่อมึงมาดิ
เออ
เออ กูจะไปแจ้งควยแจ้งเหี้ยที่ไหนล่ะ กูไม่รู้จักชื่อมึง กูไม่ได้รวยพอจะ
กูบ่แจ้งดอกความ กูส่งหมายศาลไปฮอดบ้านมึงโลด ทนายกูพร้อมบวกเราบอก เข้าใจ เพิ่นมีร้านลาบอ่ะ ต้องกินลาบมันถึงจะมีลาภ มีโชค มีลาภ
แต่ว่าข่อยก็แปลกเลย ข่อยก็บ่เคยได้เห็นอยู่
เอ๊ะ บัดเวลาเขามา มึงคือเว้นกล้าด่าเขาแบบนี้ในคลิปเป๊
เอา กูเว้าซื่อๆ แต่ปากซื่อๆ มันก็สิทธิ์ของกูเด้ กูจะเฮ็ดบ่เฮ็ดอีกเรื่อง
บัดเวลากูไป กูบ่เห็นมึงกล้าด่ากูละเป๊
กูย้านมึง
มึงจะเก่งเป๊ เวลาอยู่กล้องมึงคือเก่งแท้กับเมียมึงนั่น บัดเวลาไปเด้น่ะ ซีดคือไก่ต้มนี่ทั้งผัวทั้งเมีย
กูก็บอกก่อนเด้ว่ากูเก่งแต่ในโซเชียล ชีวิตจริงกูก็เก่ง
เออเนาะ
เออ
แม่นแหละ
อันนี้มันปากกู กูอยากเว้าหยังก็ได้ เพราะว่ากูบ่ได้เว้าละล้านผู้ใดเด้
กูมีสิทธิ์
เออ อันนี้กูเว้าตามสูมาอันก่อกวนกูเนาะ
เออ
แต่กูจะไปเส้นไหนล่ะบ่ได้กู
ส่ำนี้แหละ เลี้ยวซ้ายแล้วเธอ เอาไป ส่ำนี้เด้อ
เออ